นิสัยลึกๆทั้ง 12 ราศี ลัคนาราศีกันย์ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันย์เป็นคนช่างเลือก ช่างคิด ช่างทำ ทำอะไรก็ต้องดี ต้องเพอร์เฟกต์ เวลาเอาจริงเอาจังนะ บอกเลยว่าออกมาดีแน่นอน เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใคร ซื่อสัตย์มาก ทำอะไรมีความตั้งใจสูง เวลามีคนเดือดร้อน ถ้าช่วยได้ก็ยินดีช่วย เป็นคนมีความอดทนสูง มีความทะเยอทะยานไปสู่เป้าหมายในชีวิต ชอบความสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะลงมือทำอะไร ทุกอย่างจะต้องออกมาไม่มีข้อบกพร่อง เป็นคนที่ใช้เงินเป็น จะมีฟุ่มเฟือยบ้าง ถ้าของชิ้นนั้นเป็นของที่เขาอยากได้จริงๆ เขาจะไม่เสียดายเงินเลย เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา เป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว ทำอะไรเร็ว ชาวราศีกันย์ เป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิก มีความสามารถในการสื่อสารนะ แต่บางครั้งกลับวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ตำหนิคนอื่น เป็นคนเข้าใจยาก และเอาใจยากมาก โลกส่วนตัวสูง เป็นคนขี้หึง หวงมาก รักสวยรักงาม เก็บซ่อนอารมณ์เก่ง เจ้าชู้ไม่เบาอยู่นะ ไม่ชอบคนหยาบคาย มักท้อใจ เวลาที่เจออุปสรรค ไม่ว่าจะทำอะไร ชาวราศีกันย์จะทำอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้งานนั้นออกมาผิดพลาดน้อยที่สุด สิ่งเดียวที่ทำให้เขาหรือเธอชาวราศีกันย์ต้องหวั่นไหวถึงขั้นทนไม่ได้ คือคำวิจารณ์จากคนอื่น เป็นคนที่ซ่อนอารมณ์และความรู้สึก ไว้ภายใต้ใบหน้าเรียบเฉย แต่ความจริงแล้ว ในจิตใจนั้นเต็มไปด้วยวิตกจริตแห่งความกังวล เรื่องรักมักใจอ่อน บางทีคุยกับคนใหม่ คนเก่าก็จะกลับเข้ามาอะไรเนี่ย สายมโนพอตัวนะ ความรักมักผิดหวังบ่อยครั้ง บางครั้งก็กลายเป็นมือที่สาม หรือเจอปัญหาเนี้ยบ่อย ชอบยื่นมือไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้าน จนบางครั้งต้องรับเคราะห์แบกภาระแทน ค้ำประกงประกันให้ใครบอกเลยนะ พักก่อน ห้ามแล้วนะ ฟังหน่อย เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง แต่เอากระดูกมาแขวนคอตัวเอง ขี้กังวล ขี้หงุดหงิด เป็นคนแก้ปัญหาเก่ง ฉลาดกับบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น บางครั้งมองคนในแง่ดีเกินไป เข้าใจนะว่าชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ตัวเองเดือดร้อนเอา อย่าหาทำ ชาวราศีกันย์ เป็นราศีที่หลายคนมาก ชอบครองตัวเป็นโสด ส่วนมากคนราศีกันย์น่าจะมีเสน่ห์ ปากนิด จมูกหน่อย เป็นคนพิถีพิถันในการแต่งตัว แต่งตัวนานมาก บางคนเห็นตัวเล็กๆ แต่แข็งแรงมาก มีความอดทนทำอะไรได้นานๆ เป็นคนที่ไว้ใจได้ จริงใจ เวลาที่มีความรัก เขาจะรู้อะไรดี อะไรชั่ว ความรักไม่ได้ทำให้คนราศีนี้ตาบอด อันนี้จริงหรือเปล่า โดยปกติแล้ว คนราศีกันย์เป็นคนที่อ่อนโยน อารมณ์ดีมาก แต่คนประเภทที่เขาไม่ชอบสุดๆ คือ คนหยาบคาย คนไม่ระมัดระวัง คนไม่รอบคอบ หากเขาตั้งใจทำอะไรแล้ว เขาจะทำจนกล้าเป็นนิสัย หายากมากที่คนราศีนี้จะฟุ่มเฟือยในเรื่องความรักและการใช้เงิน สุขภาพที่ต้องระวัง โรคกระเพาะอาหาร โรคลำไส้ หรือป่วยเนื่องจากอวัยวะส่วนท้อง โรคลมในท้อง ท้องอืด ไขมันมาก อัญมณีแห่งโชคลาภ หยก ทอง คาเนเลียน